อดทิ้งเอ้ย
หนุ่มนา
หนุ่มนาข้าว
ไม่ทอดทิ้ง
หนุ่มนาข้าว
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง
อ่าแล้วอันนี้ตัวล่าง
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้
ครับ
ทิ้ง
อ่าเนี่ยสองอันนี้แค่นั้นเอง
เอ อ อัดไว้ลูกอัดไว้อัดไว้
หัดไว้แค่นี้สองตัวเนี้ย
โทรศัพท์อยู่ไหน
อ๋อมันตัวเดียวกันผมสับสน
มันตัวเดียวกันหนุ่มตัวเดียวกัน
โทรศัพท์
สับสน
โทรศัพท์
แค่
ผมจำไม่ได้
เต๋าอะโทรศัพท์เต๋าอะ
โทรศัพท์เต๋าอยู่ไหนลูกเอามาชาร์จแบต
จะได้มาอัดไว้
เอามามา
มีเสียงครูก้องแล้ว
มีเสียงฉันทำไมก็เสียงแกสิ เอามา
พี่หาหนุ่มประมาณเจ็ดล้านรอบค่ะครูหนุ่มหนุ่มหนุ่มพี่หนุ่ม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 
ตอนโยกูปุ้มหนุ่มหมื่นล้านรอบ มา
หนุ่มนาข้าวรับรอง
อันแรกอันไหนเอาไหน
หนุ่มนาข้าว
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง
ร้องสิลูก
อันแรกนะครับมาร้องด้วยกัน
หนุ่มนาข้าวรับอ๋อ
ข้าวไม่ทอดทิ้ง
อันแรกอันแรกลูก
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง
อ่าอันที่สอง
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
เออได้แล้วนั่นอัดไว้ฟัง
เอาเสียงครูก้องด้วยดิ
นั่นแหละถูกแล้วถ้าเอาของครูเดี๋ยวของครูเยอะเดี๋ยวจำไม่ได้
ได้แล้วเนี่ย เอาง่ายๆก่อน
ครูทำหน้าน้อย
ครูเขาเยอะ
ทำน้อยไม่เป็นทำเป็นแต่เยอะ
ครู ครูก้องเป็นคนเยอะ
ทำน้อยไม่เป็นจริงๆเองแบบนี้
ขอคำว่าดาวคะนองอีกนิดนึงลูกเต๋า
อ่ะ
พี่มาเจอคนงามคน
ใช่ครับคำนี้ มามา
มาเที่ยวดาว
มาเที่ยวดาว ดาว
พี่พี่
พี่มา
พี่พี่มาเจอคนงามคนงาม
มาเที่ยวดาว
มาเที่ยวดา วคะนอง
เออเอาอันนี้เอานี้เอาใหม่
เออเอาเนี้ย เอาอีกที
พี่มาเจอคนงามคนงามมาเที่ยวดาวคะนอง
อัด
อัดเนี่ยได้แล้วเนี่ยอันเนี้ยเอานี่แหละ
อันนี้อะขนองนี่แหละ
นี่แหละนี่
คะนอง
ขนองแรงฤทธิ์ดี
พี่มาเจอคนงามคนงามมาเที่ยวดาวคะนอง
เอ
เออ
อ
ถูก
ก็ได้แล้วนี่
แต่ตอนนี้
มันไม่แม่นเราลืม ลืมเมโลดี้
อืม
ต้องฟังบ่อยๆลูก
ฟังบ่อยๆลูก หมดแล้วนี่ที่น่าเป็นน่าเป็นห่วง
กับสมุทรสาครครับ
อยากไป
ไม่ไม่คำว่าสมุทรสาครครับ
สมุทรสา
อยากไป
คร
อยากไปอยู่จังที่สมุทรสา คร
คอน
คอนเออ
ครมันลงหาหาคำว่าคอนไม่เจอ
สาคร
อยากไปอยู่จังที่สมุทรสาคร
เย่อีกทีร้องเอง
อยากไปอยู่จังที่ อยากไปอยู่จังที่สมุทรสา เอ้ยสมุทรเพี้ยน
อยากไปอยู่จังอยู่จัง
เออสาสาครอันนี้ดีนะ
เนี่ยอันเนี้ยสวยนะ
อยากไปอยู่จังที่สมุทรสาค
ที่ ค
ร
คอน
อ
คร
สาคร
เออ
สา สา
คอน
ค
คอ
เอ
ร
เออ
อเอาร้องอีกทีเอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
อยากไปอยู่จังที่สมุทรสา
สา
ค
คร
ร
เอออีกที
อัด
อัด
คอนคอนเนี่ยคำว่าคอนครับ
เอออัดไว้ลูก
อัดเลยอัดอัดอัด อัดอันเนี้ยได้
คำว่าคอนนี่หลายรอบ
สาคร
อยากไปอยู่จังที่สมุทรสาคร
อ่า
เออ
ไม่จะขึ้นคิ้วอยู่
นั่นแหละ
เยี่ยมแล้วเนี่ย
แล้ว
สา
ไม่จะขึ้นคิว
ไปเองอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอยากไปอยู่จังที่สมุทรสาคร
อ่ะ อ่าได้แล้ว
เออ ใช่
พี่ทำนาปลูกข้าวแล้ว
อันนี้ไม่ได้ครับ
แล้วปลูกข้าวไม่ได้เหรอ
ลงไม่ลง
พี่ทำนา
พี่
พี
ปลูก่พี
พี่
ตาม่ตามตามตาม
พี่
พี่ทำนา
พี่ทำนาปลูกข้าว
พี่ทำนา โอ้ดี
รักน้อง
รักรั
รักน้องสาว
ก
ข้าวรัก
แก้มเรือ
ข้าวรักข้าวรัก
พี่พี่พี่ทำนาปลูกข้าวรักน้องสาวแก้มเรือ
พี่ พี่ทำนา เนี่ยได้แล้วเอาอัดเอง
คีย์อะไรเนี่ยลูก
คีอีค่ะ
พี
พี่ทำ
่
อี
นาปลูกข้าวรักน้องสาวแก้มเรือ
หนุ่มนะครับไม่ทอดทิ้ง
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง
หนุ่ม เออ ถ้า
ถ้าพี่จะไปขอไปขอพ่อจะว่ายังไง
น้องก็แสนดีใจถ้าพี่ไปขอน้องจริงๆต่อ
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
หนุ่มนาข้าว
เย้ ได้แล้ว ฮิฮิฮิ ปอล้อกันไว้ปอล้อเยอะๆเพลงนี้ปอล้อ
อะไรนะ
ปอล้อ ป้อล้อ อะไรคือป้อล้อเอออะไรวะ
มีแต่อ้อล้อไม่ใช่เหรอคะ
พูดเองงงเอง ป้อล้อกันอ่ะแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ
จีบกัน
เอออะไรแบบ
โอ้ยมันจับพุง
ใช้ศัพท์ง่ายๆบ้างก็ได้
บ้านของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
ปลูกข้าว
น้องก็ทำนาเกลือ ขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
ได้ได้ได้
ส่วนตัวยุพินอยู่สมุทรสาคร
เออ
พี่มาเจอคนงาม
พี่มาเจอคนงามคนงามมาเที่ยวดาวคะนอ
เอ
ง
เออ
อ
นับว่าเป็นบุญของน้องมาพบพี่ที่ทักน้องก่อน
อ่า
อยากไปอยู่จังที่สมุทรสาคร
อ่า ได้ เออเออเล็งไว้
ที่พี่ว่าวอนพูดมากลัวไม่จริง
พี่ทำนาปลูกข้าวรักน้องสาวแก้มเรือ
เออ
น้องเป็นสาวนาเกลือ
หนุ่ม นาข้าวไม่ทอดทิ้ง
อ่า
ถ้าพี่จะไปขอ ไปขอพ่อจะว่ายังไง
น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริงจริง
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
เฮ้ย
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาวนาเกลือ
โอเค เนี่ยพี่เต๋าเราระวังตรงนี้เองตรงนี้เมื่อกี้นะครับ
แล้วก็นี่
ทำไมร้องกับพี่เต๋าแล้วกระดาษยับหมดเลยมัน
ขย
เกรง
อันนี้ได้อยากไปอยู่จันทร์ที่สมุทรสาครได้
พี่ทำนาชอบ
พี่ทำนาเนี่ย
ยังหาโน้ต
หาไม่เจอ
ครับ
คิดว่าต่ำไว้ลงต่ำมาก
กลัวไม่จริงพี่จริง
พี่
พี่
พี่ทำนา
จริงพี่
ๆพี่ทำหน้าไปเลยแหละ
พี่ทำนา
ถ้าพี่มันนะยาก
พี่ทำนา
พี่
ทำนาปลูก
พี่
พี่พี่ที่พี่พอพานตะอี
พี่เฉย
พี่ทำนาเออ
ๆพี่ทำนา
พี่ทำนาพี่ทำนา
พี่
พี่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 ทำนาปลูกข้าว
อัดไว้ด้วยลูกอัดไว้ด้วยลูก
อัดไว้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไป
ลองลองมาเนี่ยท่อน
พี่
พี่พี่ทำนา
ลองท่อนก่อนไหนอะ
พี่
พี่ว่าวอน
พี่พี่
ที่พี่ที่พี่
ที่พี่ว่าวอน
พูดมากลัวไม่จริง
พี่ทำนาปลูกข้าวรักน้องสาวแก้มเรือ
อืม
น้องเป็นสาว
นาเกลือ
อ่ะ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง
เออ
ถ้าพี่จะถ้าพี่จะ
เยอะไปเยอะไป
อ่ะรู้แหละไปไปไปฟังไปฟังที่อัดนั่นแหละครับ
แล้วก็ของเต๋าไปไปเก็บพวกรายละเอียดคำอะลูกคือตอนนี้มันร้องนวลเกินเนาะ
อืม
มันไม่ไม่ไม่หยอกล้ออะไรอะคือแบบถ้า
ไม่หยอกล้อ
acting เราหยอก แต่ว่าคำร้องอะมันไม่ไปอะลูก
อืม
มันแบบว่า
ครูปุ้มใช้คำพอจัง
เอ่อเวลาซ้อมแยกกันซ้อมหน่อยก็ได้ไอ้รายละเอียดแต่ละคนเพราะบางทีแบบเพลงเดี่ยวไม่ค่อยได้ซ้อมด้วย
อืม
อืมเข้าใจปะเนี่ยเออเพลงเดี่ยวไม่ค่อยได้ซ้อม ตอนนี้เหมือนจับเพลงคู่เยอะก็ไม่ดีเดี๋ยวกลายเป็นเดี๋ยวเพลงเดี่ยวจะไม่ได้
อืม
เพราะว่า
ใช่
เพลงคู่เอาสนุกเขาว่าแล้วกัน
อืม
นะครับขอเน้น
เฮฮา
เฮฮาเซลเซล
เวลาอย่างเต๋าร้องเนี่ย พี่มาเจอคนงามมันต้องเน้นเน้นคำนิดนึงลูกค่ะพี่มาเจอคนงาม
เดิมอะพี่
มันไม่หนุกอ่ะ
เอา
พี่มาเจอคนงาม คนงาม
เออ
ที่มาเจอคนงาม
เออนั่นแหละเออเยอะๆได้อีกเยอะได้อีก
ครับ
ยังไม่เยอะอีกเหรอ
เอา
เยอะได้อีกลูก
เอาให้แม่นโน้ตก่อน
อืม
นะโอเคแหละเพลงนี้กูว่าได้แหละไปเน้นเพลงเดี่ยวเยอะๆเลยตอนนี้เพราะเพลงเดี่ยวเต่าน่ากลัว
โอเค
อืมเดี๋ยวให้เต๋ามาเพลงเดียวอืม
มาก
เพลงพระราชนิพนธ์เคลียร์ไหมของเต๋า
ครับ
เคลียร์นะลูกโอเคอย่างนั้นต่อเพลงเดียวครูปุ้มเลย
ครับผม
จอยไปนู่น
จอยโทรศัพท์ไปลูก
บ้านพี่ครับยังไม่ได้ฟัง backing track เลย
เพราะว่าเพลงมีสาม part นะ week นี้ เดี่ยวคู่พระราชนิพนธ์ถูกไหมคะ อย่าลืมซ้อมเพลงคู่เอ้ยเพลงเดี่ยว